それははるか昔の物語。とても聡く、とても用心深い一柱の神が、天の海から大いなる炎を持ち出しました。炎は神の手から離れ、やがて地上にたどり着き、一つの聖域を作り上げました。その聖域の名はオリンピア。
楽しみだね、ベル君。聖地への使節団なんて。
はい、神様。
おお、ここが常しえの神域。
偉大なる神ウェスタ、我らが大地オリンピアへと来ていただき、感謝に打ち震えるばかり。オリンピアがいただくのは原初の火、神プロメテウスの遺産、そして天の炎を宿した聖域の守護者にして大英雄
エピメテウス。
しかし天の炎は汚れ、この地を侵食し始めています。
だから言ったでしょ、燃えかすだって。この地こそ、この下界で最も歪みに歪んでいる領域よ。
このままなら世界が炎上し、怪人になる。
これが神話の結末か。バイバイ、ベル君。
神様。
それは三千年も前より決まりきっていた神々の負債。
どうなってやがる。何が起こってるんだ。
こんなのまるでななねんまえのオラリオの大構想ですが、戦わなければ焼き尽くされます。
こっちを向いてください。ちゃんと説明してください、神様。
これは眷属の物語ではない。これは神の決着たる物語。我が名はウェスタ。
我が定めに従い、全てを焼き払え。アエデス・ウエスタ。
神様！
去るがいい、ファミリア・ミース。
赤くもゆる空の下で愛しさが溢れた。紡がれし物
去るがいい、ファミリア・ミース。
決意届けるよ。研ぎ澄まされてゆく絶望の音色に、君と僕の日々が鮮やかにこの胸を焦がしていた。望まない別れの意味を一人で抱きしめた。離れている時も変わらず思い続けてみせる。
เอออืมโอเคอืมเมื่อกี้ลืมเปิดไมค์เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วดีนะเห็นก่อน โอเค อ่าอ่าสวัสดีครับเอ่อคลิปนี้เรามาอยู่กับเกม Danmachi Memory Freese นะถ้าอังกฤษก็ Face เฉยๆใช่ไหมถ้าอ่านอังกฤษนะนะ ก็วันนี้จะมาสุ่มตู้อ่ะ
いらっしゃいませ。
อุ้ย
来てくれたんですね。
เสียงดังยัง อ่าวันนี้จะมาสุ่มไม่ใช่ตู้นี้นะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้วนตู้ว่ายน้ำเอจี้เหรอก็ มีหมดแล้วนะ วันนี้จะมาสุ่มตู้เอ่อของฉลองสี่ปีที่ นะตัวเดิม อยากได้ฮารุฮิเมะครับ ถึงแม้เกมกำลังจะเข้าห้าปีแต่นะ ฮารุฮิเมะสี่ปีก็อยากได้อยู่ดี นะไม่เอาเวลแล้วนะ คือขอร้องหยุดมาได้แล้วนะไอเวฟไอเวลเวฟเนี่ย ขอร้อง อย่ามาอ่ะ
にゃー、ご予約のお客様
โอ้ ดัง
ご来店にゃー。
เบาได้เบา อันนี้น่าจะเกลือสภาพละ
にょにょ。
何、良き隣人へのごますりだ。
にょにょ。
ぶった切っちゃっても知らないからね。
อืมโอเคการันตี อย่าเวลไม่เอาเวลเขาร้องเขาร้องไม่เอาเวลนะนะ
ご予約のお客様、ご来店にゃ。
ให้สองตัวเลยก็ได้นะจริงๆแต่ขอไม่เอาเวลนะ อ่าหก เจ็ด แปดเออเฮ้ยได้แถม ไม่เอาเวล
私はもう
ฮะ
あなたたちから逃れることを終わりにします。
เอ้มันมันแถมมันแถมแป๊บนึงมีอีกตัว เก้าต่อไป ตัวการันตี
にょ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 。
แมวเวลอย่าอย่า
神に従
ขอบคุณขอบคุณมาก
抗う。
โอ้เราตายโอเค นกโหนึกว่าจะต้องเสียเพชรก่อนห้าปีเยอะกว่านี้เนี่ยเกือบไปแล้ว ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก โอเคพอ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 ไอตู้นี้พอละ ไอตู้นี้ อืมอโพไดอโพไดนี่มันทำอะไรได้นะอโพได ลด damage เพิ่ม เอ จี เพิ่มการ์ดเพิ่มเคาน์เตอร์เอ้ยไม่อันนี้เคาน์เตอร์ลบ เป็น debuff ฝั่งตรงข้ามใช่ไหม โอ้ตัวละครสวยมากเลยอะอโพได ส่วนเบลเบลล่างนี้มีมียังนะไอ เบลสี่ปีเนี่ย เบลสี่ปีเหรอ เบลสี่ปีรู้สึกจะยังไม่มีใช่ยังไม่มี อืม แต่ห้าปีมันกำลังจะมานะเดี๋ยวค่อยว่ากันได้ฮารุเมียละคุ้มละ นะสักทีนะไอตัวเนี้ย
こんばんは、元気様。
อืมอ่า
ダンジョン帰りでございますか。
อันไหนนะ ชุดนี้ปะ
美しゅうございますね。
อืม
こんばんは、元気様。
โอเคก็
ダンジョン帰りでございますか。ダンジョン帰りかい。お疲れ様。
อ่ะคลิปนี้ขอจบจบเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่าโอเค อ๋อแล้วก็เอ่อ ใครที่อยากรู้ว่าเกมนี้โหลดจากไหนก็อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวใส่ ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะ เอ่อด้านล่างอ่า description อ่ะด้านล่างคลิป ก็ไปกดดูแล้วกันนะ อืมคลิปเนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ก็โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละ